สแกนไม่เจอ อาชญากรใช้วิธีใหม่ ส่งภาพ QR Code ผ่านเมล ใช้ขโมยข้อมูล เชื่อเถอะครับว่าแม้เราจะมีระบบป้องกันที่ดีมากแค่ไหนนะครับแฮกเกอร์เนี่ยเขาก็จะพยายามหารูปแบบการโจมตีที่หลีกเลี่ยงระบบป้องกันไปให้ได้ครับ โดยล่าสุดเนี่ยมีความพยายามจะโจมตีด้วย phishing นะครับด้วยการใช้ภาพ QR Code กันแล้วนะครับ โดยปกติแล้วนะครับบริการอีเมลต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Gmail หรือว่า Outlook นะครับเขาจะมีระบบตรวจสอบ phishing เนาะซึ่งจะใช้ AI เนี่ยในการคัดกรองข้อความครับ หากพบว่าเป็น phishing ที่มีลิงก์แนบมาเนี่ยก็จะลบออกหรือแจ้งให้ผู้ใช้ก่อนคลิกครับ แล้วเมล phishing เนี่ยหน้าตามันเป็นแบบไหนครับ ส่วนใหญ่นะครับก็มักจะอ้างว่าเป็นฝ่ายสนับสนุนของ Microsoft นะครับหรือ Google หรืออื่นๆ พร้อมกับสร้าง story เนี่ยหลอกให้เรากดลิงก์ เช่น สวัสดีครับ นี่คือฝ่ายสนับสนุนของ Microsoft นะครับ คุณต้องยืนยันการใช้งานรหัสแบบ 2 ขั้นตอนในทันทีไม่งั้นบัญชีของคุณอาจถูกล็อกพร้อมกับส่งลิงก์ให้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นข้อความในลักษณะข้างต้นนะครับ Microsoft เนี่ยจะทำการบล็อกไปครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับแฮกเกอร์เนี่ยได้เปลี่ยนวิธีจากการใส่ลิงก์เนี่ยมาเป็นการส่งภาพ QR code แทนทำให้สามารถหลีกเลี่ยงระบบตรวจจับไปได้ครับ ซึ่งหากเราสแกนเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นหน้าล็อกอินของอีเมลนะครับเพื่อให้เราใส่ ID กับ Password ลงไป และเมื่อเราใส่ลงไปนั่นก็แปลว่าแฮกเกอร์เนี่ยได้ข้อมูลของเราไปแล้วครับ ฉะนั้นนะครับก่อนกรอกข้อมูลส่วนตัวเนี่ยเช็คให้ดีก่อนนะว่าเป็นลิงก์ที่มาจาก Official จริง ๆ หรือเปล่า หรือดูชื่อผู้ส่งนะครับหรือลอง search หาใน Google ดูก่อนนะครับแล้วเข้าไปทำจากลิงก์ที่ Google แสดงให้เห็นนะครับไม่ควรกดจากลิงก์หรือ QR code ที่ส่งมาในอีเมลครับ